สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมช่อง anime พูดไปเรื่อยวันนี้เราจะมาแนะนำ anime เรื่อง City The Animation นะครับผมก็จะเป็น anime แนวฮาฮาแอนิเมชันภาพสวยๆนะครับผมดูข้ามเวลาคลายเครียดได้นะครับผมใครขี้เกียจอ่านซับนะครับก็เรื่องนี้เนี่ยมีพากย์ไทยให้ดูด้วยนะครับขอบอกก่อนนะว่าเรื่องนี้หนึ่งตอนในเรื่องนะครับผมจะแบ่งเป็น part ๆนะครับมีความยาวประมาณยี่สิบกว่านาทียกตัวอย่างให้เข้าใจนะครับผมอย่างเช่นตอนแรกอาจจะเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนเรื่องอะไรแบบนี้นะครับใช้เวลาประมาณหกนาทีตอนที่สองหรือก็คือ part ที่สองเนี่ยก็จะเกี่ยวกับอย่างอื่นอย่างเช่นโรงเรียนเกี่ยวกับคุณครูอะไรประมาณนี้นะครับก็จะแบ่งเป็น part ๆไปจนกว่าจะครบเวลาหนึ่งตอน ก็ถ้าใครชอบแอนิเมชันแบบภาพสวยๆแล้วก็แนวฮาๆเนี่ยก็ห้ามพลาดกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มเนื้อเรื่องย่อกันดีกว่านะครับผมเปิดมากับนกตัวหนึ่งนะครับผมในขณะที่บินอยู่จู่ๆเนี่ยหลับๆตื่นๆนะครับซึ่งข้างหน้าเนี่ยมีหินแท่งสูงมากนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะสูงไปไหนนะครับและนกตัวนี้นะครับผมก็ได้บินดิ่งไปชนนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยนกตัวนี้ก็กลายเป็นหินติดอยู่กับแท่นหินตลอดกาลนะครับทำให้บางยุคสมัยเนี่ยเอามาทำพิธีและกลายเป็นวัตถุทางศาสนาให้บูชาแต่เรื่องราวที่ผมเล่านะครับดันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยแม้แต่น้อยนะครับผมก็ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องของเรื่องนี้เลยสักนิดเดียวนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าคนเขียนเนี่ยจะปูมาแนวทางนี้ทำไมนะครับแต่ก็ช่างเถอะเนาะเรามาเข้าเรื่องจริงจังกันดีกว่านะครับผมมีพี่น้องคู่หนึ่งนะครับกำลังคุยเรื่องราศีน้องสาวเนี่ยพูดถึงราศีนำโชคของพี่ชายนะครับแต่พี่ชายเนี่ยก็รีบห้ามไม่ให้น้องพูดนะครับผมเพราะว่าน้องอ่ะพูดคำเริ่มต้นที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับน้องจึงพูดใหม่อีกครั้งแต่จู่ๆพี่ก็พูดกลับมาว่าไม่ต้องบอกแล้วฉันไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอกอะไรประมาณนี้น้องนะครับพอได้ยินก็ทำหน้าเซ็งนะครับผมหลังจากนั้นนะครับในเมื่อพี่ไม่ให้พูดน้องแม่งก็เงียบยาวเลยนะครับผมสุดท้ายนะครับพี่มันก็อยากรู้แต่อยากรู้แค่ของนำโชคเท่านั้นนะครับผมสิ่งของนำโชคเนี่ยก็คือกระโปรงนะครับเหลือจะเชื่อไหมล่ะครับว่าให้ใส่กระโปรงน้องแม่งก็โคตรมั่นใจว่านี่คือของนำโชคพี่ก็น่าจะคิดแปลว่าจะเอายังไงกับกระโปรงนี้นะครับผมพอถามน้องว่ามันนำโชคหรือว่าทำให้เราโชคดียังไงนะครับดันบอกว่าไม่รู้แล้วไม่รู้เนี่ยใครจะไปใส่ถามจริงๆก็สำหรับใครที่เชื่อเรื่องดวงเรื่องโชคนะครับผมเจอแบบนี้คนดูจะใส่กันหรือไม่ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างก็ได้นะครับแล้วจู่ๆนะครับผมก็มีคนพูดขึ้นมานะครับว่าให้ใส่นะครับผมต้องสวมนะทาเทวะคุคนที่พูดนะครับนั่นก็คือคุณพ่อนั่นเองนะครับผมส่วนทาเทวะคุเนี่ยก็คือพี่ชายนั่นเองเชื่อไหมครับว่า พ่อมันเนี่ยกล่อมให้ลูกใส่จนสุดท้ายนะครับก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับผมสรุปก็ยอมใส่นั่นเองพ่อกับน้องนะครับพอเห็นที่พี่ใส่ชุดกระโปรงก็ขำกันใหญ่เลยนะครับผมทั้งพ่อทั้งน้องสาวนะครับก็รีบถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะครับแล้วก็รีบส่งไปให้แม่แล้วก็เพื่อนแบบเร่งด่วนกันเลยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็โดนวิ่งตามไปจนนอกบ้านเลยนะครับและแล้วนะครับเรื่องราวของ part แรกก็จบลงด้วยดีนะครับผมก็ อันนี้เป็นเพียงแค่ part เดียวนะครับผมส่วน part อื่นเนี่ยถ้าใครอยากรู้ใครอยากเห็นความสนุกเฮฮามากกว่านี้ก็ฝากไปรับชมรับดูด้วยนะครับผมก็ขอจบเนื้อเรื่องย่อไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอย่างที่บอกว่ามี part อื่นๆอีกเยอะมากๆนะครับผมในหนึ่งตอนใครชอบฟังแล้วแบบว่าสนุกก็ไปหาดูกันได้นะครับมีทั้งหมดสิบสามตอนซึ่งตอนนี้ก็จบแล้วนะครับผมเรื่องที่น่าสนใจสำหรับเรื่องนี้นะครับต้องบอกว่าเหมาะสมที่เป็นแอนิเมชันนะครับผมเพราะว่าภาพสวยไม่เครียดดูเพลินๆนะครับเหมือนเราดูโดราเอมอนอะไรประมาณนี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมไปติดตามแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยมีตัวละครแบบเยอะพอสมควรนะครับไม่ได้มีแค่นี้แน่นอนก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบกดไลค์ใครไม่ชอบกดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย